ปัญญา มาแข่งใคร มองฟ้า เวิ้งว้าง หมดทางเมื่อเธอจากไกล มองฟ้าไม่อำไพ ในดวงใจ เหมือนไฟ แผดเผา เธอคงลืมฉันแล้ว จึงเปลี่ยนแนวมาพรากจากเรา เมื่อเธอไกลหัวใจเหงา ในใจเรา นั้นเฝ้า แต่คอย
ไลฟ์ไปแล้วเหรอ มันเด้งขึ้นมาเลย
ยังไม่ได้หาเพลง
คนอยู่สี่คนในบ้าน กี่คน ฮะ ผมเข้ามา
สวัสดีคนที่เข้ามาแล้วนะ มองฟ้า เวิ้งว้าง หมดทางเมื่อเธอจากไกล มองฟ้าไม่อำไพ ในดวงใจ เหมือนไฟ แผดเผา เธอคงลืมฉันแล้ว จึงเปลี่ยนแนว มาพรากจากเรา เมื่อเธอไกลหัวใจเหงา ในใจเรา นั้นเฝ้า แต่คอย ไม่ทันได้ตั้งตัวเลยเนี่ยหาเพลงก่อน ขอบคุณสวัสดีครับคนที่เข้ามาแล้วนะฮะขอเวลาหาเพลงกัน ขอไม่ได้แล้วเพลงสายัณห์นะ อ้าว ต่อกันเก่าๆสักหนึ่งผลงานเพลงกี่คนนะฮะ
นี่แก ช็อปที่ Shopee ถูกชัวร์จริงๆไม่ว่าจะของชิ้นไหนฉันเทียบมาให้แล้วว่าถูก
กี่คน ป๊อปปี้ไม่เอาครับป๊อปปี้ ใครออก กี่คน สองเมื่อกี้มีสาม ใครออกวะ เลยแม่
ไลค์ก็ไม่บอกจะได้หาเพลง มันรู้เพลงนี้ส่งมาแล้ว ลองดูลองดู ถึง เธอผู้เป็นดวงใจ สุขสวงในหัวใจคอยคอย ที่ห้องใจ ของฉันก็จ้อง เฝ้า แต่มองจ้องเธอทุกอย่าง รักเธอจนเต็มดวงใจ เธอจะไม่รักฉันก็ตาม แต่ใจฉันรักเธอจัง อยากจะถามรักฉันหรือเปล่า สักนิด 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 โปรดได้ คิดเมตตาเถิดนาสาวเจ้า อย่าให้กระต่าย ไม้จักความสวยนั้นเล่า ฉันหลงรักเจ้า จนไม่ลืมหูลืมตา รักเธอจนเต็มดวงใจ จะเก็บเธอไว้เหนือหิ้งบูชา จะรักเธอไม่มีรอยร้าว ปรารถนาแค่ เพียงใจ เธอ สักนิด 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 โปรดได้ คิดเมตตาเถิดนาสาวเจ้า อย่าให้กระต่าย ไม้จันความสวยนั้นเล่า ฉันหลงรักเจ้า จนไม่ลืมหูลืมตา รักเธอจนเต็มดวงใจ จะเก็บเธอไว้เหนือหิ้งบูชา จะรักเธอไม่มีรา ปรารถนาแค่เพียงใจ เธอ แม้ไปกดคีย์เจอคีย์ผู้หญิงเข้า <laughs> ต้องเอาคีย์สูงเลย ครับเพลงอะไรขอมาได้นะฮะขอเวลาหาเพลงกันนะครับผม วันหลังไล่เตรียมกันมา
อยู่ในโทรศัพท์ ปูอยู่ในโทรศัพท์แหละ
เดี๋ยวก่อนเพลงอะไรอ่ะ
เฮ้ยสุดยอดอัน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไม่ใช่เพลงนี้ไม่ใช่ ขอเวลาหาเพลง
เอาไข่ แปลงร่าง พี่เนว ที่จะแปลงร่างพี่เนว
ขออภัยนะครับผมไม่ได้เตรียมกันเลยจู่ๆก็ไหล
พี่วินาแปลงร่าง
คนดูที่คนละ
แปลงร่าง ให้หน่อยที่นาแปลงร่าง
ที
สาวคนแตง
เอาเพลงนี้กัน อย่าลืมตัว
สาวคนแตง
ฮะ
สาวคนแตง
ใครข้อมาละ
ขอเองนะขอไปแล้ว
น้องตายซะคนไหน มันต้องเอาเครื่องเปิดเพลงเครื่องนึง ร้องเครื่องนี้มันไม่ดังไม่ฟัง มือใหม่นะ
ระวัง
เจ้าลืมบ้านนา ลืมแม่จะมากลางไพร ลงแสงสีวิไล อยู่ที่ไหนบางโศก หรือมัวควายไว้ใจหน้าบ้านโน ไอ้ถุยนั้นไม่เคยโล ไม่ลืมจอกลืมแม่ จากดินเป็นดาว สักก้าวไปอยู่บนฟ้า ได้นุ่งผ้าห่มแพร เจ้าลืมหรือไร สมัยเธออยู่ไกลแม่ ตักเตือนเจ้า แท้ อย่าไปหลงแก่เมืองกรุง
หมดแล้วอะ
ที่แห่งบูชา บ้านป่าเสมอ ใจมันยังรั เธอ คู่ท้องนาป่าทุ่ง คืนจันทร์วันเพ็ญและเห็นเดือนดาวรุ่ง ยังชวนแม่ปักบุ้ง นั่งท้องทุ่งชมจันทร์ ที่คืนวันคะนึง คิดถึงเจ้า อยู่ทุกวันจากจันทร์จวบอาทิตย์ ไม่เคยลาเลือนเดือนทั้งเดือนยังเฝ้า คิดเฝ้าคอยเพ่งพินิจ ทั้งปีก็ไม่ มา
เพลง เพลงอะไร เพลงอะไรก็ได้เพลงท้าย
ฉุกเฉิน อย่ามัวงมงายเจ้าจงแน่นายเถิดน้องอย่าให้มันมีทองเดี๋ยวจะน้ำตาหนอง หากเขารักจริง มีพิธีวิวาห์พี่จะไม่ขัดศรัทธาการดาพี่อวยพร หากรักไม่จริง รักหญิงเพื่อหลอกเพื่อลอง ถูกต้องให้เป็นสองกลับคืนบ้านนา แม้ว่า จะมีทองที่อภัยให้น้อง รับรองเป็นสามี วันนี้อาจจะไม่พร้อมนะครับผมไม่ได้ตั้งตัวกันนะ เดี๋ยวมาจัดอีกสักเพลงหนึ่งนะครับผม ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับผม
ขอมะนาวที่
อย่ามัวงมงายเจ้าจงแน่นายเถิดน้อง อย่าให้มันมีทอง เดี๋ยวจะน้ำตาหนอง หากเขารักจริง มีพิธีวิวาห์พี่จะไม่ขัดศรัทธา การดาพี่อวยพร หากรักไม่จริง รักหญิงเพื่อหลอกเพื่อลองถูกต้องให้เป็นสองกลับคืนบ้านนา แม้ว่า จะมีทอง พี่อภัยให้น้อง รับรองเป็นสามี จบนะครับเดี๋ยวจัดให้หนึ่งเพลงนะเดี๋ยวหาก่อน รู้สึกว่าจะโดน
เต้น
เอาอย่างนี้
โอ้ยเยอะ อยากเล่นเยอะ
โอ้น กวักมหาเสน่ห์แล้วกันนะฮะในเวอร์ชันของพี่ไม้พี่ลมพร แต่รอบหน้าตั้งโต๊ะดีกว่านะครับผมทำเหมือนเพื่อนเขา ไม่ได้ตั้งใจจะไลฟ์นะครับ โอมปู่เจ้า เขาเขียวมีลูกสาวคนเดียว งามเพียบพร้อมบุญหนัก โสภา อาองค์ยิ่งนัก เธอชื่อว่ากวัก ใครเห็นใครรักหลง งามรูปงามใจงามทั้งวาจาสูงส่ง ชวนให้ โท งวยงงตะลึงจาง งามรูปคิ้วคันสอง ตาหงเกศสีนวลปลาง เสียง ดังเสียงระฆัง ซึมซาบเหมือนมนต์สั่งคนช่างหลงกลับมาชม เรื่องมือไกล นะชายยม บุญแม่สร้างสม เกิดมาให้คุณบูชา
เพลงเนี้ย เพลงสุดท้าย เดี๋ยวพร้อมๆเลยไม่ไลฟ์แล้วแหละเจ
ขอบคุณที่เข้ามาดูรับชมนะครับผมวันนี้ขออภัยไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะ มือใหม่นะ เสน่ห์เมตตามหานิยมยิ่งชอบชายชมทั่วทั้งธาราสาวหนุ่มรักกันอธิษฐานใจ ชาวบ้านทั่วไปก็พิญญา หนุ่มสาวยามความรักโรยรา คนบางได้ ดังกินตา แม่ แผ่เมตตา ทั่วไป โอมลูกมีทางรัก วอนกราบแม่นางกวัก ช่วยกวักรักมาให้ เมตตาอย่าให้ลูกแก่ตาย ด้วยผู้หญิงแรกนายเห็นใจช่วยโปรดดูแล มนต์เมตตามหา นิยม ของแม่ สาวสาวเอ๋ยชะเน ท่านลือด้วยแม่ กว่าฟ้า
เนี่ย
จบจบจบ
เดี๋ยวเอา
หนู
ถามอยู่
โอ้เอา
เดี๋ยวไปนั้นเดี๋ยวพี่เอาแล้วไปให้
กดวางไปยัง ฮะ กดวางไปยัง
ยังยัง
ฮะ
ยัง
งั้นต่ออีกเพลง คำพีแต่งของ เพลงสุดท้ายแถม วันหลังพร้อมๆมานี่ค่อยจัด ลองไม่ใช่สายัณห์ดูบ้าง โอ้ไม่เคยร้องเลย ร้องไห้กับเดือน
เหมือนลำโพงจะแตกไอ้ห่ามา
มองดูเดือนเหมือนเตือนให้ใจคิดถึงที่รักจางนารำพึง คิดถึงน้องครามบ้านนา พอไกลลืมกัน สาบานก็ลืมสัญญาปล่อยให้ลง คอยท่า ลับตาไม่กลับแม่เงา เคยเคลียร์คลอ มโนเดินเล่นกับน้อง ทันเมื่องานเดือนเพ็ญ12เมื่อตอนลมลุ่งข้าว เบา ชวนหาเราเฮ ชวนเสรักกันหนุ่มสาวอุ่นไอรักรุงข้าว โอ้เจ้าไม่น่าไหน พอเดือนแรมรักก็แรมลางเลือน โอ้ดาวขาดเดือน ฉันก็เพื่อนไม่มี แต่เดือนยังมา ที่ดาวเห็นหน้าทุกทีแต่คนรักข้า สิ เป็นปีไม่เคยเห็นหน้า คงมีใคร เขาคอยเอาใจเก่งนัก เจ้าจึงลืมชายที่รัก ให้คอยเงาหอยอยู่นาน ยิ่งมองดูเดือนเหมือนเตือนให้ใจผวา ยิ่งคืนนี้เดือนจ้า ฉันมาร้องไห้ กับเดือนมันมีเด็กมาก่อกวนหน้าไลฟ์นะ ที่ผมว่าโทรศัพท์หล่นเยอะ
ใหญ่
พอเดือนแรม รักก็แรมลางเลือน โพดาวขาดเดือน ฉันก็เพื่อนไม่มี แต่เดือนยังมาให้ดาวเห็นหน้าทุกทีแต่คนรักข้า สิ เป็นปีไม่เคยเห็นหน้า คงมีใคร เขาคอยเอาใจเก่งนัก เจ้าจึงลืมชายที่รัก ให้คอยเงาหน่อยอยู่นาน ยิ่งมองดูเดือน เหมือนเตือนให้ใจผวา ยิ่งคืนนี้เดือนจ้า ฉันมาร้องไห้ กับเดือน
ออส วางไปยัง วางไปยัง